สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้ยิ้มรับบุญกันหรือยังครับวันนี้วันมาฆบูชานะครับวันสำคัญแห่งทางของพระพุทธศาสนาของเรานะครับวันนี้เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งเลยนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มีแนวทางดีๆมาส่งต่อให้เช่นเคยครับฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย VIP นะครับเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะฮะ ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ 60080 นี่ศูนย์เม็ดเดียวมาได้เด้งนี้ก็นักลงทุนก็เฮกันไปยกใหญ่เลยนะครับก็คงหยุดกันตั้งแต่ฮานอยแรกแล้วแหละนะครับฮานอยปกตินะครับ29679นะครับแต่ในคลิปก็อาจจะมีหลุดนะครับก็หลุดที่นะครับต่อให้เราหลุดไปนะครับสำหรับวันนี้ เมื่อวานนี้นะครับก็ได้ที่เบิ้ลไปด้วยแล้วก็ได้ศูนย์เม็ดเดียวไปด้วยนะครับก็คงจุกๆกันแล้วนะครับแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ23385นะครับก็เข้ามาที่8นะครับก็เอาหน้าอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนเลยนะครับก็เป็นไปตามคาดเลยสิ่งที่อาจารย์บอกว่ามันมีเบิ้ลนะครับมีสัญญาณเบิ้ลเนี่ย ลากเบิ้ลมากันจริงๆนะนักลงทุนที่ติดตามอาจารย์นะที่ฟังอาจารย์มาโดยตลอดก็จะรู้ดีว่าอาจารย์บอกย้ำเสมอว่าฮานอยมักจะลากเบิ้ลมาเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหาบหามนะสำหรับมุม3ตัวนักลงทุนนะครับก็เลือกลงทุนเอาแล้วก็มีสตินะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันว่าวันนี้จะไปต่อยังไงดีนะครับวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวสูตรข้าวต้มมัดเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปเลือกเอานะครับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกเนาะ นะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้อาจารย์ให้เด่น3รอง8นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น4รอง7นะฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่น2รอง5นะครับก็จะเป็น384 725นะครับ384 725นะครับก็จะเป็น38 34 37 32 35นะครับ84 87 82 85นะครับ47 42 45นะครับ72 75แล้วก็25ไปกับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกแค่นั้นแหละนะครับ วันนี้นะครับถามว่าเม็ดเดียวให้อะไรบ้างนะครับให้อะไรบ้างดีครับอาจารย์เมื่อวานนี้มีเบิ้ลนะครับมีเบิ้ล2ฮานอยเลยนะครับแล้วก็ยังมี80ที่ติดค้างอยู่นะครับแล้วก็ยังมี8ไหลมาแล้วก็มี83อยู่นะครับก็ วันนี้อาจารย์ให้3เม็ดเดียวเป็นตัวชงนะครับวันนี้ให้3เม็ดเดียวเป็นตัวดำเนินการนะครับ3เม็ดเดียวย้ำว่า3เม็ดเดียวนะครับก่อนที่จะไปวิ่งมินิมาราธอนก็อย่าลืมนะครับกดลิฟต์ขึ้นชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันมาฆบูชานี้วันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันที่เป็นวันแห่งความรวยของใครหลายๆคนเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรชัยให้ทุกคนโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาครับสวัสดีครับ